สงครามการค้าเปลี่ยนผ่านภาษีทรัมป์สะดุดส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจโลกและไทยสงครามการค้าที่เกิดขึ้นระหว่างสหรัฐและประเทศอื่นๆในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและไทยอย่างมาก แต่ล่าสุดมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นเมื่อศาลอุทธรณ์กลางแห่งสหรัฐมีคำพิพากษาว่าการออกคำสั่งขึ้นภาษีนำเข้าของประธานาธิบดีทรัมป์เป็นการใช้อำนาจเกินกว่าที่กฎหมายให้ไว้และไม่ชอบด้วยหลักการแบ่งแยกอำนาจซึ่งเท่ากับฝ่ายบริหารไปก้าวล่วงอำนาจนิติบัญญัติในการตรากฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรหากศาลสูงสุดมีคำพิพากษายืนตาม ศาลอุทธรณ์ผลที่ตามมาคือคำสั่งของประธานาธิบดีทรัมป์ในการตั้งกำแพงภาษีตอบโต้ทางการค้าในอัตราสูงต่อสินค้านำเข้าจากประเทศต่างๆจะถูกยกเลิกหมดการอ้างอำนาจจากกฎหมาย International Emergency Economic Power Act of หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทุกมาตรการตามคำสั่งประธานาธิบดีในการขึ้นภาษีจะถูกยกเลิกทั้งหมดผู้นำเข้าที่เสียภาษีตามมาตรการขึ้นภาษีก่อนหน้านี้สามารถเรียกคืนภาษีจากรัฐบาลได้มาตรการกีดกันการค้าผ่านการตั้งกำแพงภาษีสหรัฐเมื่อถูกยกเลิกไปจะส่งผลดีต่ออัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกการค้าโลกส่งผลบวกต่อภาคส่งออกและเศรษฐกิจ จะไทยขณะเดียวกันจะสร้างความไม่แน่นอนต่อการเจรจาต่อรองทางด้านการค้าและภาษีที่สหรัฐกำลังดำเนินการอยู่กับประเทศต่างๆความไม่แน่นอนและไม่ชัดเจนเหล่านี้ย่อมส่งผลต่อธุรกรรมการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือมาตรการกีดกันการค้าการขึ้นกำแพงภาษีจะยังไปต่อผ่านกลไกรัฐสภาสหรัฐอเมริกาเพื่อแก้ปัญหาการขาดดุลการค้าและฐานะการคลังของสหรัฐหรือไม่และจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไรในระยะยาวและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปคือผลของการยกเลิกกำแพงภาษีนำเข้าจะทำไม ห้อบริษัทนำเข้าสหรัฐสามารถเรียกคืนภาษีได้โดยยอดภาษีศุลากรที่เก็บได้จนถึงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ส่วนผู้บริโภคที่ต้องจ่ายซื้อสินค้าต่างๆแพงจากอัตราภาษีที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็อาจไม่ได้รับการชดเชยแต่อย่างใดแต่น่าจะทำให้อัตราเงินเฟ้อและค่าครองชีพต่ำลงในระยะต่อไปรองศาสตราจารย์ดร.อนุสรณ์ ธรรมใจคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์และผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเศรษฐกิจดิจิทัลการลงทุนและการค้าระหว่างประเทศ เดอิมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวว่ามาตรการคนละครึ่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจได้ระดับหนึ่งสำรวจงานวิจัยที่เคยศึกษาและประเมินมาตรการคนละครึ่งพบว่าทุกๆหนึ่งบาทที่รัฐบาลจ่ายช่วยกระตุ้นหรือสร้างการบริโภคใหม่ได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่ บาท ฉะนั้นผลต่อการกระตุ้นภาคการบริโภคโดยภาพรวมไม่สูงนัก แต่ช่วยทำให้ยอดขายของร้านค้ารายย่อยที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและพื้นที่ที่มีรายได้ต่ำได้ประโยชน์สูงสุดเขายังชี้ว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นจะได้ผลดีก็ต่อเมื่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคดีขึ้นความเชื่อมั่นต่อรายได้ในอนาคตดีขึ้นความมั่นคงในงานดีขึ้นปะ จะใจความเชื่อมั่นเหล่านี้จะส่งผลให้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นมีประสิทธิผลสูงขึ้นตามไปด้วยและที่นี่คือคำถามที่ทุกคนควรพิจารณาคือจะทำอย่างไรจึงจะสามารถฟื้นฟูความเชื่อมั่นและกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะยาวและจะสามารถสร้างความมั่นคงและความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคและธุรกิจได้อย่างไรในอนาคต